การสอนแค่ในกระดานกับในหนังสือก็คงสิบ่พอสำหรับซุมื้อนี้ดอกเนาะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนายวัชรพล ริยะบุตร หรือน้องนทีนะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย สำหรับหนูนะคะ เป็นคนที่มักม่วนนะคะ มักความม่วนซื่นโฮแซว และก็บัดนี้ก็เป็นมาเบิดแล้วนะคะ บ่ว่าสิเป็นน้องค่ายสานฝัน 18 น้องค่ายสานฝัน 19 ก็เป็นมาแล้ว เทื่อนี้รับน้องเข้าค่ายสานฝัน 20 นำเด้อจ้าเด้อ
จนหลงฮ้องน้องนทีคนซา จนหลงฮ้องน้องนทีคนซา น้ำโขงไหลผ่านหน้า นั่งคองท่าค่ายสานฝัน ณ ที่นั้นมาเทื่อที่สาม สาวหนองคายคนงามลวงนำไปค่าย พี่ค่ายเอ๋ยรับน้องแน่เด้อ พี่ค่ายเอ๋ยรับน้องแน่เด้อ แน่เด้อ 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 แน่เด้อเอ๋ย
สิ่งที่คือกันก็คือ ความห่วงใย ความม่วนซื่นโฮแซว และก็การสอนที่จะทำให้เด็กเข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ยุคสมัยเปลี่ยนไป เทคโนโลยีเข้ามาทดแทน เฮ็ดให้ครูมีทางเลือกเพิ่มขึ้น ที่จะเลือกสื่อการสอน และเฮ็ดสื่อการสอนมาสอนเด็กน้อย บ่ว่าสิเป็นสไลด์ เกม หรือว่ากิจกรรมต่างๆ นานาเกี่ยวกับการศึกษา เราสามารถนำมาสอนในห้องเรียนได้ เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับนักเรียน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้นำจ้า เอกลักษณ์ในตัวหนูก็คือ ความเป็นอีสาน ความม่วนซื่นโฮแซว และก็หนูสินำเอาเอกลักษณ์ของหนูตรงนี้ เข้ามาสอนในห้องเรียน เป็นการเปิดหมอลำก่อนเรียน เฮ็ดให้นักเรียนคลายเครียด และก็เต้น เต้นเพื่อคลายเครียด ปรับบรรยากาศในห้องเรียนแบบบ่น่าเบื่อ ให้มีแต่ความม่วนซื่นโฮแซว และก็หนูสินำเอาหมอลำหมอกลอนตรงนี้ มาแต่งให้เข้ากับเนื้อหา เพื่อสิเป็นเพลง เฮ็ดให้นักเรียนสามารถจำ และสามารถนำไปใช้ในห้องสอบ หรือว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นำจ้า ในดาวแพนดอรา ดาวที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชนเผ่าและชีวภาพ สิ่งแรกที่เราต้องเฮ็ดก็คือ การยอมรับ ยอมรับว่าทุกคนคือเรา ยอมรับว่าเราเท่าเทียมกัน ถ้าสิให้เปรียบก็คือสิเปรียบเป็นสิ่งแวดล้อม ญ้อนว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดมามีความแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดทำให้เกิดความสมดุลทางระบบนิเวศ การสอนสิขึ้นอยู่กับนักเรียน หนูสิสอบถามนักเรียนว่ามักการเรียนในรูปแบบใด บ่ว่าสิเป็น Active Learning Open Approach หรือว่าสิเป็นกิจกรรมต่างๆ นานาเกี่ยวกับการศึกษา ก็ญ้อนว่าเราสิมุ่งเน้นไปที่ผู้เรียนเป็นคนสำคัญ หนูสิให้นักเรียนนะคะจับกลุ่มกันก็ญ้อนว่าเวลาที่นักเรียนคุยกันเราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้และก็ส่งต่อความรู้ให้กับผู้อื่นได้นะคะให้กับหมู่ของเราและหนูก็สิเปิดหมอลำในระหว่างเรียนนะคะเวลาแบบเฮ็ดโจทย์ไปแล้วก็เฮ็ดโจทย์แล้วก็เปิดหมอลำแล้วให้นักเรียนแบบฟังเพลงไปนำเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยบ่เครียดนะคะแล้วก็มีความสุขไปกับการเรียนให้นักเรียนเปลี่ยนทัศนคติว่าเรียนวิชานี้ต้องเครียดเรียนวิชานี้ต้องเคร่งแต่ว่าครูในปัจจุบันนี้บ่มักเครียดบ่มักเคร่งแต่มักม่วนจ้า